เส้นทางการเป็นซุปเปอร์สตาร์ของคุณแม่ลูกแฝดอ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับพอดีว่าเขามีแปลมาแล้วนะผมไม่เห็นขอโทษ ก็ไปดูต่อกันเลย ตอนที่ 42 ไปจื้อคุณกลับมาแล้วอย่างปลอดภัยดีใจจังเลย เฮ้อ ขอโทษที่จะไม่เป็นห่วงนะพี่ซิน แม่จ๋าแม่ แม่อย่าทิ้งพวกเราไปอีกนะ โอเคโอเค เขียวเคอร์แม่กลับมาแล้วนะมาเร็ว ไม่กลับ น้องจะเป็นรูปทรงเหมือนพ่อมันเลยพ่อมันก็เก็บความรู้สึกเหมือนกัน โอเคต่อ คุณลูกขอบคุณมากนะในครั้งนี้น่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือไปจื้อที่ทำให้เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย อ๋อเรื่องนั้นสบายมากครับ ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องของผมอยู่แล้วครับผมอยากจะขอบคุณพี่สินด้วยนะครับที่ดูแลไปจือและลูกๆของเขาน่ะวงเล็บของผมในอนาคต <laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอ๊ะแปลกจังเลยทำไมเขาถึงเรียกฉันว่าพี่สินล่ะแปลกๆนะเนี่ย คุณลูกคุณไม่ได้บอกหรือว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่บริษัทอ่ะรีบไปเร็วๆอันจะเขินเขินเขินด้วย โอเคงั้นผมจะออกไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย คุณลุงครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณลุงสุดหล่อที่ช่วยแม่หนูน่ะวงเล็บคุณพ่อในอนาคต เดินประโยคนี้เข้าไปยิ้มเลย เขียวเคอร์เขียวไอ มีเหตุผลจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขียวเคอร์ ฉันได้ยินเจิ้งเต๋าพูดว่าคุณจำหมายเลขทะเบียนรถของโจรได้ เพื่อที่คุณจะได้ติดตามนักโทษนั้นได้อะ เขียวเคอร์ฉลาดมากเลยและสมควรได้รับคำยกย่องนะเนี่ย ในฐานะเด็กดี เขียวเคอร์เขียวไอหนูเรื่องเขายังไม่เรื่องต้องทำนะลูก ดังนั้นอย่าไปรบกวนเขามานี่เร็ว แม่เขินหมดตัวผิดหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นอะไรอ่ะนี่แดงๆนะเนี่ยแปลกๆนะ เรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำอ่ะ คุณลุงฮะคำชมเชยนี่หมายถึงอะไรเหรอ เสี่ยวเคยต้องการรางวัลอะไรเหรอ ลุงลู่ พวกเรายังไม่เคยไปที่สวนสนุกมาก่อนเลยอ่ะพาไปหน่อยดีครับ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะพาพวกหนูไปที่สวนสนุกในสุดสัปดาห์นี้โอเคเป้าขอบคุณครับลุง ขอบคุณนะครับคุณลุงจุ๊บแก้มไปทีนึง ลุงลูกก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำอ่ะไว้แม่จะพาพวกหนูไปที่นั่นทีหลังแล้วกันนะ แม่คะแม่เป็นไรมากเปล่าเนี่ยนี่หนึ่งแทงกันเนี่ยหรือว่าหึงเหรอหึงหนูกับลุงลู่ยังไม่เลิกไม่ใช่ละ แต่แปลกๆกันนะแม่เนี่ย หึงอะเด็ก นั่นสินะผมสัญญากับเด็กไว้แล้วอ่ะ และผมก็จะไม่สามารถทำลายความฝันนั้นได้ด้วย คุณก็ใจเย็นนะจะพูดทำไมเนี่ย เหมือนพ่อไม่รู้จริงๆเนี่ยดูไม่ออกได้ไงวะ คุณไปเจอกันสุดสัปดาห์นี้นะ เอ๊ะไปจริงเหรอ เออเขาจะไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ไปนะคะลุงลู่ เสี่ยวเคอเสี่ยวไอพวกหนูไปล้างมือแล้วเตรียมมากินข้าวได้แล้วไป ค่ะโอเคครับ เงี้ยวล้างมือ เอ๊ะคุณไปจือคะไม่ใช่ว่าคุณปิดบังอะไรบางอย่างจากฉันหรือเปล่าคะ เอ๊ะอะไรเหรอพี่ซินไม่มี เสียงสูงซะด้วย เมื่อกี้คุณกับคุณลู่เนี่ยรู้สึกบรรยากาศมันแปลกๆแป้งๆนะ มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอเล่ามาสิ พูดมาสิเธอปิดบังอะไรฉันอยู่อย่างนั้นเหรอจากเผือกอ่ะ คือว่า เร็วๆบอกมาเร็วๆอยากรู้อยากรู้ คือเรื่องเป็นงี้นะพี่ คุณลู่น่ะสารภาพรักกับฉันด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา อะไรนะเธอจะบอกว่า คุณลูกคนนั้นประธานแห่งลูกคุป บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเจียงเฉินสารภาพรักกับคุณอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโคตรช็อก ก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละ อิเอาจริงเหรอเออสลบดีกว่าช็อก พี่ซินใจเย็น พี่ซินตื่นก่อน เจียงเต๋านายจัดการเรื่องนี้ยังไงฮะ คุณลูกครับเนื่องจากสถานการณ์ส่วนตัวของมีดไปจื้อ เราจึงตกลงที่จะเลื่อน การไปที่สถานีตำรวจเพื่อบันทึกคำให้การของคุณไปจื้อนะครับนอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าในการตรวจสอบคนร้ายด้วย ให้นายอธิบายรายละเอียดเมื่อฉันกลับไปถึงบริษัทเข้าใจไหม ครับ ยุ่ง ปรากฏว่าซินไปอยู่ที่นี่งั้นเหรอ อาชืบมาแวว
ยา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 
ใครอ่ะจำไม่ได้อ่ะชื่ออะไรวะเจียงหาว ก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ หืม เอ้ยใครมา หืมตอนนี้ใครมาเนี่ยดึกขนาดนี้แล้วนะ เงียบเปิดประตู ควยคุณกำลังมองหาใครอยู่เหรอ หืมเด็กเหรอ คือเด็กน้อย เย่ซินไปอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ ขอโทษนะครับคุณลุงอยู่นี่ไม่มีคนชื่อนั้นหรอกไปหาคนอื่นไป โอ้โทษทีนะลุงจำผิดน่ะพอดีว่าเธอเปลี่ยนชื่อเป็นไปจื้อนะนะ งั้นเหรอ ปรากฏว่าลุงกำลังตามหาแม่ผมอยู่สินะ ฮะ แม่เหรอ แม่อะไรวะ แม่ครับ มีไอ้ลุง แม่ครับ พอดีว่ามีคุณลุงควยมาหาคุณนะครับ ไปจือมีลูกแล้วเหรอ เอาจริงดิ ไหนลูก เอ๊ะ ลุง สวัสดีค่ะ คุณลุงควย ฮะ มีอีกคนนึงนั่นเหรอ ลูกสอง เอาจริงดิ ตามคำให้การของผู้ร้ายหลักที่ลักพาตัวคุณไปจือไปนะครับ เขาก็ถูกคนอื่นชักจูงมาเหมือนกันนะครับ ก่อนเหตุการณ์นี้เขาและไปจือไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยครับ No comment งั้นเหรอ ไปจือเพิ่งกลับมาที่จีน และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความแค้นกับพวกอันธพาล ฉันก็คิดเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ใครจะช่วยอธิบายเรื่องที่มีคนจ้างวานกันนะ ใช่ครับ แต่ตอนนี้คนคนนั้นก็หนีไปที่นิวซีแลนด์แล้วก็ค้างคืนแล้วด้วยอ่ะ ในเมื่อคืนนี้อ่ะ ไฟล์บินน่ะไปแล้ว แม้ว่าตำรวจจะออกหมายจับระหว่างประเทศโดยเร็วที่สุด แต่ก็ไม่มีข้อตกลงส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างนิวซีแลนด์กับประเทศนี้ครับ และไม่สามารถดำเนินการจับกุมได้อะเสียดายชะมัดเลย หนีไปนิวซีแลนด์ในข้ามคืนอย่างนั้นเหรอ งั้นก็คงไม่ใช่คนที่ไปจีรู้จักตอนที่เธออยู่ที่อเมริกาสินะ ใครกันนะ หากเธอรู้จักใครบางคนที่สหรัฐอเมริกา พวกเขาอาจจะหนีไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนที่กระบวนการในประเทศนี้จะใช้เวลานานและจะไม่ออกประกาศจับโดยเร็วที่สุดอ่ะ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังนั่นเหรอ เขาคือนายหน้าธุรกิจ ผมรู้แค่ว่าเขาพลิกโครงการใหญ่ บางโครงการและยังต้องการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มอีกครับ ผู้อยู่เบื้องหลังงั้นเหรอ หลังจากการสืบสวนโดยละเอียดเกี่ยวกับโครงการทั้งหมดที่เขาล้มเหลว ฉันสงสัยว่าเขาไม่ใช่ผู้บงการที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังน่ะ ใช่ครับ แล้วเรื่องเมื่อวานนี้ที่จู่ๆคุณก็ออกจากงานแถลงข่าวของเพลงรักนะครับ บริษัทยังล้มเหลวในการควบคุมข้อมูลของสื่อ ในเวลาที่เหมาะสมส่งผลกระทบให้เกิดการคาดเดาเชิงลบมากมายบนอินเทอร์เน็ตต่อคุณและบริษัทนะครับทำไงดีอะ รองประธานซูจึงจัดงานแถลงข่าวสั้นๆเพื่ออธิบายต่อสาธารณชนนะครับเมื่อวานเนี่ย สู้จริงๆเธอกลับมาแล้วเหรอเธอกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เพิ่งกลับมาตอนเช้านี่เองครับ ทันทีที่เธอกลับมาเธอก็ยุ่งเรื่องของฉันเลยอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของนายนะ ครับ ประธานครับ รองประธานซูต้องการพบคุณในตอนเช้าครับ ผมบอกเขาว่าเจ้านายมีประชุม ข้ามประเทศทั้งวันทั้งคืนและยังคงพักผ่อนอยู่นะ เรื่องนี้ก็ยากสำหรับนายสินะเจ้งเต๋าขอบคุณ เออ <laughs> หืมมีอะไรอ่ะ คุณลูกครับ ถึงแม้ผมอาจจะเป็นคนขี้เผือกหน่อยนะ แต่ผมก็มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจที่ผมอยากจะถามคุณมาตลอดนะครับ คุณลูก เป็นเรื่องยากนะที่นายจะมาพูดออกมาได้แบบนี้นะเจิ้งเต๋า นายมีชื่อเสียงในบริษัทเรื่องการพูดตรงนี่พูดมาเลย งั้นคุณลูก คุณหลงรักคุณไปจือไปแล้วจริงๆใช่ไหมครับ ตอบมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังให้นายถามคำถามแบบนี้นะ เจิ้งเต๋า คุณลูกครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบริษัทเลยนะครับ คุณควรจะระวังมากกว่านี้อ่ะหากคุณกำลังมองหาเพื่อนผู้หญิงอย่าง หวังหมิงคง ลูกชายคนโตของบริษัทดาด้าก็จะไม่เจ็บมากอ่ะ เขาน่ะเปลี่ยนเพื่อนผู้หญิงทุกๆ3 วันเลยนะครับ เขาคนนั้นเนี่ยพอได้แล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะปฏิบัติต่อไปจินในฐานะเพื่อนผู้หญิงจบไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผมคิดยังไงกับเธอน่ะฮึคุณลูกครับ คุณไม่ได้รับการอนุญาตให้หานักแสดงที่ไม่มีพื้นฐานมาเป็นแฟนนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ยอมรับอะไม่ได้หรอกเจิ้งเต๋าฉันตัดสินใจไปแล้วแหละแทนที่จะพยายามโน้มน้าวฉัน นายควรคิดนะว่าจะช่วยฉันยังไงนะในการจีบเธออ๋อประธานลูกไม่เคยหนักแน่นแบบนี้มาก่อนเลยอะนี่คุณลูกก็รู้สึกดีกับคุณไปจริงๆแล้วเนี่ย แม่เจ้า ตัวจะอธิบายกับครอบครัวเขายังไงดีวะอ่าฮะสนุกจังเลยเสี่ยวไอนี่สนุกสนุก แต่น้องเสี่ยวเคินหน้าบูดอย่างกับได้พ่อมันเต็มๆเฮ้ยหนูน้อยทั้งสองนี่เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะหยุดพักก่อนดีไหมอ่ะเล่นหนักไปแล้วอ่ะแล้วค่อยมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะป้าไม่ไหวแล้วอ่ะนี่พี่ซินเล่นต่อหลังจากนี้กันเถอะนะฮะ <laughs> มันเหนื่อยเกินไปที่ดูแลลูกๆอ่ะ ฉันไม่วางแผนที่จะมีลูกอีกต่อไปแล้วอ่ะมันหนักเกินอ่ะสภาพไม่ไหวอ่ะพี่ซินครับลุงคนนั้นเป็นใครเหรอไอ้คอบอยนั่นน่ะหืมนั่นสินะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันพบเขาอ่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนรู้จักเก่าของไปจือก็ได้ละมั้งมันแปลกๆให้เรื่องนี้เนี่ย แม่ขอให้พวกเราออกมากันทั้งหมด และฉันก็ไม่รู้ว่าแม่จะพูดอะไรกับลุงบ้างอ่ะ เย่ซินไปนี่เธอกล้าโกหกฉันจริงๆนั่นแหละสิ่งที่ซือหยาพูดเป็นความจริงสินะ เมื่อตอนนั้นเธอทิ้งฉันไปกับคนอื่นน่ะ พี่เจียงหาวพวกเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ พี่ก็ควรรู้สิว่าฉันเป็นคนยังไงอ่ะ เย่ซินไปน่ะเป็นเด็กดีมากกว่าใครทั้งนั้นเลยนะ ไม่คิดเรื่องไงอ่ะ แล้วพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เหรอ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วนะ ก่อนที่จะเปิดประตูเข้ามาน่ะ ฉันเชื่อว่าเธอยังเป็นเด็กไร้เดียงสาคนนั้นอยู่อ่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันจะไม่มาหาเธอหรอก แล้วทีเธอล่ะ เธอเองก็โกหกฉันครั้งแล้วครั้งเล่า และเธอก็ยังเข้ามาใส่ร้ายน้องสาวคนเดียวของตัวเองอย่างซือจ๋าอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ เป็นเพราะเย่ซือจ๋าต่างหากแหละที่ทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้น่ะ มันทำให้ฉันอับอายต่อหน้าพี่ในวันนี้ยังไงล่ะ งั้นเหรอ เป็นเธอต่างหากที่ทำให้ฉันขายหน้าน่ะ เป็นเธอเองไม่ใช่เหรอที่คลอดเด็กสองคนนั้นที่ไร้หัวนอนปลายเท้าออกมาน่ะ ฮะ แล้วยังจะมาพูดดีอีก เพียเข้าไปเลย พี่พูดมาแบบนี้ได้ยังไง ตบไปเลย เย่สินไปเธอนี่ใจร้ายมากเลยนะ ฉันตัดสินใจผิดจริงๆที่เชื่อใจเธอในตอนนั้นน่ะ นี่ ชิไปดีกว่า นี่บัดซบไป อันนี้ไม่ร้องไห้ใช่ไหม คุณจะร้องไห้เนาะ คงไม่เอามือปิดหน้าแล้วยิ้มไปด้วยหรอก หืม อุ้ยผู้ชายออกมาแววอ่ะ สีหน้านี่แบบ หนีโมโหเว้ยอะไรเงี้ย พาพวกเราเข้าบ้านกันเถอะนะ พี่ซินพวกเราไปเล่นกระดานยกเยกกันอีกครั้งหนึ่งเถอะนะ เออ เดี๋ยวไอเด็กดีเดี๋ยวพี่ซินจะพามาเล่นที่หลังนะ โอเคค่ะ ก็ได้ เยี่ยม ได้พักแล้วตู ไปเจอพวกเรากลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาเร็วจริงๆอ่ะ
แม่คะ พาเสี่ยวไอน้อยไปเล่นกระดานโยกเยกหน่อยสิ
หืม แม่ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนี่ แม่คะ แม่ร้องไห้ทำไมเหรอ ไอ้ลุงน่ะทำแม่ใช่ไหมหนูจะไปตบคืนน่ะ ไม่ใช่ละ ไม่เป็นไรจ้ะ แม่สบายดีน่ะ ลูกจะไปตบเขาเลย เดี๋ยวเขาตายอ่ะ นั่งคุยกัน นั่งดูนิทาน พี่คิดว่าไอ้นั่นมันทำอะไรแม่เราเปล่าอ่ะ นั่นสินะ ถ้าทำปั๊บเราก็แจ้งลุงลูก จบ ทุกอย่างเคลียร์ เอ๊ะมาดูคุณแม่ที่กำลังหมกตัวอยู่ในห้องอ่ะ นี่เธอน่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะคนคนนั้นเมื่อกี้นี้ใช่เปล่า พี่ซิน ชาติที่แล้วตัวฉันไปทำบาปทำกรรมที่ร้ายแรงถึงขั้นที่พระเจ้าต้องลงโทษฉันแบบนี้เลยเหรอ น่านะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเรื่องใหญ่ที่น้องสาวของฉันเจอน่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ มาเถอะมาพิงไหล่พี่สาวคนนี้นะ ไอ้ชื่อพิงไหล่ไปแล้ว โอโอโอเอ ซับน้ำตาไปแป๊บนึงอ่ะ